สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปาย สบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาว มื้อนี้พามาเบิ่งเถียงนาน้อยที่กำลังเป็นข่าวโด่งดังในโลกโซเชียล เถียงนาน้อยนางไอ่ สาวผู้ไทยสกลนคร มื้อนี้สิพามาเบิ่ง ว่าความเป็นอยู่ของคนโพสต์นี่สิเป็นจั่งใด ให้พี่ๆ น้องๆ ได้เบิ่งนำกัน FC หลายท่านเพิ่นกะติดต่อมาว่าจะมาทำรายการ แต่ก็ถูกปฏิเสธไป เพราะว่ามันบ่มีหยังน่าสนใจ มันก็เป็นการดำรงชีวิตของเฮาธรรมดาธรรมดาทั่วไปแหละพี่น้อง อันนี้เป็นทางเข้าสวนของนางไอ่เด้อ อันนี้เป็นทางเข้าสวน จะเป็นทางยาวไปประมาณ 8 กิโล ก็จะเป็นคอกไก่ สระปลา แล้วก็เป็นมุมเล่น มุมฮก มุมโสโครก อิหยังก็มีหมดน่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ภาพนิ่งกับภาพเคลื่อนไหวมันอาจจะต่างกัน ให้ภาพมันบรรยายเด้อ อันนี้เป็นเถียงนาน้อยของนางไอ่จ้ะ อันก็ใช้ชีวิตอยู่นี่ผู้เดียวมาก็ 7 ปีแล้วจ้ะ เฮ็ดแบบง่ายๆ จากปีกไม้ที่ไปหาเก็บได้จากป่าจากดง แล้วก็ขนมา แล้วเฮาก็มาประกอบ อันใดทำยากเฮ็ดบ่ได้ เฮาก็ให้ช่างเพิ่นเฮ็ดให้ อันใดมันเฮ็ดได้ เฮาก็เฮ็ดเอา อันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งของนางไอ่เนาะ อันนี้ก็ได้ อันง่ายๆ จ้ะ อันนี้เข้าทางนี้ก็ได้ แต่ว่าตอนนี้มันฮก เฮาก็เก็บหญ้าไว้พี่น้อง มันฮก เก็บหญ้า อันนี้เป็นห้อง เฮ็ดห้องไว้ซื่อๆ ดอก บ่ได้มีคนนอน บ่ได้นั่นดอก เฮ็ดไว้ซื่อๆ ก็เป็นห้องนอน นี่มุมนั่งเล่น อันนี้ก็เป็นทางขึ้น <laughs> ทางขึ้นก็สิหลาย นี่ก็ทางขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อันนี้เป็นบ้านก็ว่าได้เนาะ เป็นเถียงนาก็ว่าไป แล้วแต่เฮาสิให้ความรู้สึกของมัน อันนี้ก็ขึ้นมาก็สิเป็นมุม อันนี้เฮาเก็บยาสมุนไพรของเฮา เป็นมุมเก็บยาสมุนไพร สำหรับพี่น้องป้องปายที่เจ็บปวดร่างกาย อันนี้เป็นยาบำรุงกำลังเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเฮือนครัวเด้อ อย่าหัวเด้อพี่น้องเด้อ เยี่ยวแตกเยี่ยวแตนได้ถ้าเห็น อันนี้ก็เป็นมุมเฮานั่งกินกาฟงกาแฟ มุมนอนพักผ่อนเล่นเฮาผู้เดียว แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดหยังไปล่ะพี่น้องเนาะ คนผีบ้าอยู่บ้านคนเดียวเนาะ อันนี้ก็ นะ เป็นสระปลา เป็นระเบียงลงไป อันนี้ก็เป็นห้องครัวสำหรับเฮ็ดอาหารของเฮา เฮาก็สิใช้ฟืนใช้แก๊สก็แล้วแต่เฮาสิใช้ไป อันนี้พี่น้องกำลังขั่วแมงกินูน เมื่อคืนไปไต่แมงกินูนมาก็ได้สองถังนะ ก็ได้หลาย อันนี้เฮาก็ต้มน้ำสมุนไพรไว้กินเอง นางไอ่ส่วนมากก็จะกินสมุนไพรเจ้าของอะค่ะ อันนี้เป็นมุมครัวที่ FC อยากเห็น ยังบ่ครบหมดทุกห้องหรอกจ้ะ เพราะว่ายังบ่ได้เคลียร์ กะสิเอาเฉพาะห้องที่ทำความสะอาดแล้วมาให้เบิ่ง ไผชอบกะกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะ ขอบคุณล่วงหน้า ไผบ่ชอบกะเบิ่งไปแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเนื้อฝากตัวแหน่ เป็นกำลังใจให้นางไอ่แหน่ กะสิพยายามปรับปรุงแล้วก็หาคลิปที่ดี อันนี้ก็เป็นห้องครัวห้องนึงเด้อจ้ะเด้อ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอยู่นี่ล่ะจ้ะ อันนี้ก็บ่ได้มีหยังหลาย บ่ได้ขนหยังมานะ ก็มีบ้านอยู่อีกสองหลังอยู่ แต่ว่าบ่ได้อยู่ ก็คือย้ายมาอยู่นี่คนเดียวได้ 7 ปี ลูกเต้าเขาก็ออกเฮือนหมดแล้ว มีเฮือนก็แบ่งเฮือนให้ผู้ละหลัง ผู้ละหลังแล้ว เขาก็บ่ได้มาอยู่นำ เขามาเห็นเขาก็หัวขวนแล้วเขาก็ไป เฮาก็ใช้ชีวิตอยู่นี่ อันนี้เป็นเฮือนครัว เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตรงนี้ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มีหยังก็กิน ก่อนสิผ่านขึ้นมาด้านในเนาะ อันนี้ก็เป็นมุมกาแฟ <laughs> มุมแก้วกาแฟของคนโพสต์เนาะ นางไอ่ก็เป็นคนมักสะสมแก้วกาแฟ ที่จริงก็มีแก้วกาแฟอยู่ประมาณ 1,000 ใบ แต่ว่ายังบ่ได้เก็บออกมาอยู่ในบ้าน ก็เอาเท่าที่มีให้หมู่พวกเพื่อนฝูง FC ทั้งหลายได้เบิ่งซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ เถียงนาน้อยพี่น้อง หลังบ่ใหญ่ดอก แต่ว่ากะสุขใจตามอัตภาพเนาะ เก็บยาแน่ อันนี้เฮาก็เข้าขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง อันนี้จะเป็นชั้นสูงจักหน่อย อันนี้ก็เป็นมุมนั่งเล่นก่อนจะเข้าห้องเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้มีหยังหลาย